อ่ะช่วงนี้มีงานขายแคคตัสที่ไหนขอเสียงคนที่ไปเดินดูงาน มาส่งเสียงบอกกันหน่อยนะคะ วันนี้ดาวมาเดินที่นี่เลยจ้ะเทอร์มินอลโคราชค่ะเขามีงานนะคะ ก็จะจัดงานแล้วเขาก็จะเอาต้นไม้สวยๆมาออกงานกัน ตอนนี้สวยมากเลย ฟอร์มเขาดูโอเคมากเลยนะคะเนี่ยใครเคยเห็นบ้างพันแปดจ้าพันแปดดิจิตอล ภายในงานก็มีร้านค้ามาร่วมออกบูธกันเยอะมากเลยนะคะ ดูอย่างร้านนี้โหเขาคัดไม้เป็นฟอร์มกอสวยๆมากๆเลยอะค่ะ แล้วก็แอบเดินส่องส่องไปส่องมา แต่ก่อนอื่นเนี่ยจะต้องถามเจ้าของร้านเขาก่อนนะคะว่า พี่คะ พี่คะถ่ายรูปได้ไหมคะ เราก็ต้องขออนุญาตเพื่อเป็นมารยาทก่อนนะคะ เพราะว่าเขาเอาไม้ออกมาขายเนี่ยเราก็ต้องถามก่อนว่าถ่ายรูปได้ไหมโอ้โหอันนี้แบบสวยงามมากเลย ต้นอะไรทายซิใครเม้นมาบอกกันหน่อยเร็ว ว่าต้นอะไรเป็นไงจ้านี้เอามาฝากกันนะ สวยๆค่ะ และส่วนใครไปงานไหนมาแล้วแล้วเนี่ยเอารูปมาส่งมาให้ดูหรือไม่ก็เอาคลิปวิดีโอสวยๆส่งมาให้ดูบ้างนะคะ หรือเม้นมาบอกกันหน่อยว่าช่วงนี้มีงานที่ไหนจะได้ตามไปดูกันจ้า